สวัสดีครับนั่นครับผมสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมาต่อที่ part ที่ 2 นะครับของตัว Alus Earthree Gundam ครับ นั่นก็คือการนำชุดเกราะ Alus Earthree นะครับกับ Alus Core Gundam 2 ตัวนี้เนี่ยมารวมร่าง docking กันครับ ให้กลายเป็นร่างที่แท้จริงก็คือ Alus Earthree Gundam นะครับ ที่ถูก base มาจาก earthree โดยตรงเลย และถูกพัฒนาร่างให้แข็งแกร่งขึ้นไปยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อไม่ให้เกิดสาระแล้วครับ เรามาเริ่ม review กันดีกว่า โอเคก่อนอื่นครับเราก็ขอเอากล่องไปเก็บก่อนนะซึ่งแน่นอนเดี๋ยวให้ดูนิดนึงแล้วกันวันนี้เราเป็นตัวนี้นะครับครั้งนี้เราเป็นตัวนี้นะอันนี้เป็นตัวนี้ โอเค มาดูก่อนครับ วัตถุดิบใช้ก็จะมีนี่เลยนะชุดเกราะซึ่งจริงๆเมื่อวานเนี่ยผมมีโชว์ว่าชุดเกราะครับมันสามารถเก็บมือแล้วก็เก็บอาวุธไว้ได้ด้วยนะเพราะงั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าอาวุธจะแบบวางเต็มพื้นหรืออะไรมันเก็บได้หมดนะครับโอเค รวมร่างดีกว่า Core Docking Earth 3 Go โอเค มาดูชุดเกราะกันก่อนนะครับส่วนของชุดเกราะครับวิธีทำยังไงมากถอดทุกอย่างออกครับ นะส่วนไหล่ดึงออก ส่วนหัวดึงออก อันนี้ใช้เปลี่ยนหัวนะครับ ไม่ได้ใช้ติดเขา ส่วนเกราะ ตรงอกครับ ดึงออกอ่ะ part นี้หลุด เดี๋ยวเราเอาไว้ก่อน อันนี้ ไหลลงมาครับ เกราะตรงอกนะ เนี่ยมันจะเกราะมันจะเต็มนิดนึงนะครับ แป๊บหนึ่งโอเคเนี่ยออกทีละนิดทีละนิดเนอะระวังหักด้วย เกราะเอวดึงออก นะครับ เกราะขาดึงออก ชุบ ชุบ โอเค หลังครับ ดึง booster ออกนะชิ้นเดียว แล้วก็เกราะหลังตรงนี้ก็ดึงออกนะครับ เสร็จปุ๊บ part ปืนดึงออกมา มี 2 ชิ้นด้วยกันนะครับ นี่ก็จะเป็นโครงเปล่าๆแล้วนะของตัวโครง ซึ่งข้างในจะมีมือติดอยู่2อัน แต่เราจะไม่ได้ใช้กัน โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าชุดเกราะที่ใช้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งจริงๆมันรกนิดนึงแหละ ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เนี่ยชุดเกราะใช้ทั้งหมด ซึ่งส่วนนี้เดี๋ยวเราเก็บเข้าไปก่อน ส่วนนี้เนี่ยจริงๆจะเป็นหน้าต่อติดของเกราะ Core Gundam นะครับ เพราะงั้นใส่กลับเข้าไป ชึบ โอเค ทีนี้ต่อไปส่วน Alus Core Gundam นะครับ วิธีการเตรียมตัวครับ ก็คือถอดหัวป๊อกจบนะครับ เอาหัวเนี่ยกลับไปใส่ตรงนี้เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ มาทีนี้มารวมร่างกันครับ โอเคก่อนอื่นมารวมร่างส่วนขาก่อน ก็จะต้องนี่นะครับหุบเท้าลง แล้วก็ยกขึ้นแบบนี้ ชึบ ทีนี้ครับ ส่วน part เท้าของ Alus Core Gundam เนี่ย ต้องดึงแพ็คตรงนี้ออก แล้วเห็นว่ามีจอยตรงนี้นะครับ เราจอยตรงนี้เนี่ยไปเสียบ ชึบ เข้าไปแบบนี้ พอเสียบเสร็จปุ๊บครับ เรากดขาลงไป พอกดขาแล้วก็ดูแน่นๆนะครับ ดูดีๆไม่ให้มันหลุดนะ แล้วก็เอา part ตรงนี้ล็อกกลับเข้าไป ชึบ เรียบร้อย อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะหนังคอกันดั้มเนี่ยคือคอกันดั้มเนี่ยคือเสียบเข้าไปเลย แต่นี้เนี่ยต้องเสียบแล้วก็ล็อกนะครับ ใส่เข้าไป ชึบ ไม่เข้า สักครู่นะครับ โอเค เข้าละ ใส่ให้ดี แล้วก็ล็อกเข้าไปให้เรียบร้อย โอเค ส่วนเท้าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ส่วนขา ต่อไปส่วนเอวครับ เราก็ทำเหมือนเดิมเลย นะ เอาปีกหลบก่อน นำ part เกราะใส่เข้าไปครับ แล้วก็ยก กระโปรงหน้าขึ้นนิดนึง จากนั้นก็นำ part ตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปที่กระโปรงหน้าเลย แบบนี้ ใส่ไม่เข้าโอเคใส่เข้าแล้วนะครับอีกข้างนึงครับก็ใส่เหมือนกันเป๊ะๆเลยนะแบบนี้ แล้วก็ปิดลงมาโอเคเท่านี้ท่อนล่างครับจะเสร็จสมบูรณ์แล้วซึ่งจะเห็นว่าสีเนี่ยเป็นเหมือน earthree เป๊ะๆเลยจากนั้นข้างบนครับเราต้องดึงออกฟึบแบบนี้นะเหมือนกันเลยแล้วก็ยก ไหล่ตรงนี้ขึ้นมานะครับไม่ booster สิ แล้วก็นำ part ตรงนี้ครับสอดเข้าไป ประกบชึบ มันจะมีร่องของมันให้เข้าได้พอดีนะครับตรงนี้แล้วก็นำ part นี้ครับใส่ ล็อกลงไปปิดแบบนี้เพื่อไม่ให้มันมีช่องว่างเนอะอุ้ย แต่ผมใส่แล้วมันหลุดอะ <laughs> เดี๋ยวใส่ใหม่ก่อนแป๊บหนึ่งเนอะ ผมใส่เมื่อกี้ใส่พลาดไปนิดนึงนะครับโอเค ได้ละต่อไปก็ ล็อก ให้เรียบร้อย สักครู่นะครับ ไม่เข้าหรอ แปลกจัง ทำไมไม่เข้า โอเคเข้าแล้วนะครับฝั่งหนึ่งเรียบร้อยแล้วอีกฝั่งหนึ่งใส่เข้าไปเหมือนกัน ชึบ แบบนี้ แล้วก็จับไว้จากนั้นก็ ใส่ปิดเข้าไป เหมือนกันครับเรียบร้อยทีนี้ก็กดแขนให้แน่นนะซึ่งจะเห็นว่าตรงนี้นะครับแขนของ Alus เนี่ยจะมีส่วนเชื่อมอยู่แล้วเพราะงั้นจะไม่ต้องเชื่อมเพิ่มนะแล้วก็ part หัวไหล่ครับใส่เข้าไปได้เลยเหมือนของ ตัวคอกันดั้มนะซึ่งอันนี้เนี่ยหัวไหล่จะไม่มีซ้ายไม่มีขวานะครับใส่เข้าไปชึบ แบบนี้ เท่านี้จริงๆคือเกราะส่วนใหญ่ก็เสร็จแล้วนะถัดไปก็หันกลับมาข้างหลังครับ นำ booster มาใส่ชึบแล้วก็ดันปีกลงสุดท้ายก็จะเป็นส่วนหัวครับใส่เข้าไปชึบ อาวุธเก็บไปก่อน แต่เท่านี้ครับก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับหุ่นตัวร้ายสุดเท่ของเราครับ Alus Earthree Gundam ครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นตัวที่เท่มากๆเลยนะครับในเรื่องเนี่ยฉากที่แปลงร่างครั้งแรกเนี่ยก็จะออกมาแล้วก็แบบเหมือนกับค่อยๆลอยลงมานะครับแบบเท่สุดประมาณนี้ฟืดลงมาแล้วก็ถือปืนในมือด้วยแล้วก็มาไล่ยิงพวกพระเอกเลยครับ เท่จริงๆส่วนรูปแบบการแปลงร่างเนี่ยในเรื่องก็จะต่างของฮิโรโตะด้วยของฮิโรโตะเนี่ยครับคือเหมือนกับบินมาพร้อมกับยานเนอะแล้วยานกระจายเกราะพุ่งเข้ามาติดอันนี้เนี่ยก็คือบินขึ้นไปเฉยๆแล้วก็จะมีเกราะกระจายมาติดให้กับเจ้าตัวอัตโนมัติไม่ต้องมียานนะครับ เป็นรูปแบบการรวมที่เรียกว่าแตกต่างกันพอสมควรเลยแต่ที่แน่ๆครับเจ้าตัวนี้เนี่ยเท่แบบเท่สุดๆเลยแล้วก็สติกเกอร์ตามตัวครับสีม่วงสีแดงเนี่ยมันสะท้อนแสงได้ทำให้ มองมุมไหนครับก็รู้สึกเหมือนกับมีแสงสะท้อนใส่ตาเนอะสวยจริงๆสวยมากๆนะครับตัวนี้ด้านหลังก็นี่ครับปีกนะถึงปีกจะไม่อลังการฮิโรโตะก็เหอะแต่มันเท่มากๆเลยนะเป็นชิ้นเดียวก็ตาม เรียกว่าบันไดเนี่ยทำตัวเนี่ยออกมาได้คุ้มค่าเท่จริงๆนะครับตัวนี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับกันจุดขยับครับหัว ถึงจะเปลี่ยนหัวไปแล้วก็สามารถหมุนได้เหมือนเดิมนะครับไม่มีปัญหาแต่อย่างใด หมุนแขน360องศาเหมือนกันครับระวังปีกเหมือนเดิม ขยับเข้าออกแบบนี้ได้ขึ้นลงขึ้นลงได้นะครับ หมุนแขนได้เหมือนเดิมขยับข้อศอกได้อันนี้เนี่ยไม่เปลี่ยนอยู่แล้วนะเพราะเราไม่ได้เปลี่ยน part แขนส่วนเอวครับได้เท่าฮีโร่ได้เยอะกว่าฮิโรโตะนิดนึงนะคือจะหันมาทำท่าแบบนี้ได้เลยนะครับท่าแบบ loose นะ แล้วก็ขยับ ตัวนี้ขึ้นได้นะครับกระโปรงหน้าเตะไปข้างหน้าเตะไปข้างหลังได้ซึ่งอันนี้จะติดกระโปรงเพิ่มนิดนึงนะครับ แล้วข้อศอกขยับ2จังหวะนะครับเท้าหมุนได้ครับเดี๋ยวทีนี้ เราดูเสร็จแล้วจะบอกว่ามันมีข้อเสียครับตัว Alus 3 Gundam เนี่ยคือเนื่องจากขาครับมันเป็น3แฉกทั้งคู่แบบนี้ทำให้หลักการยืนอะไรครับเรียกได้ว่ายืนเนี่ยค่อนข้างลำบากนะ ซึ่งในเรื่องเนี่ยผมจำไม่ได้เจ้าตัวก็ไม่ได้ยืนนะครับเอาแต่ลอยตลอด แต่ทีนี้เนี่ยทำให้สมดุลของตัวครับไม่ค่อยดีเพราะงั้นข้างล่างเนี่ยเลยถือเป็นปัญหาเลยว่า ทำท่ายืนค่อนข้างยากนะครับโอเคแต่เดี๋ยวที่นี้เรามาดูอาวุธกัน ในส่วนของอาวุธครับเราต้องเปลี่ยนมือก่อน อารุสถือปืนมือขวานะโอเคเพราะงั้นใช้แขนมือด้านขวาโอเคเดี๋ยว พิงไว้ก่อนนะครับจะได้ไม่หล่น ก็เหมือนเดิมครับติดตรงนี้ ใส่เกราะมือเข้าไปแล้วก็เอามือใส่ชึบ จากนั้นมืออันนี้ครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่มีที่เนอะเพราะว่าเราสามารถนำมาเก็บตรงนี้ได้เลย ดีจริงๆโอเคครับแล้วก็ปืนนี่ครับข้อสเปรย์กันใส่เข้าไปครับ ซึ่งในเรื่องอารุสจะยกปืนขึ้นฟ้านะฟิ้งแบบนี้แล้วก็ part นี้ครับจะลอยมาแปะ ชึบอันนี้เป็นส่วนข้างหลังปืนนะครับใส่เข้าไปแล้วแล้วก็ส่วนข้างหน้าปืนครับใส่เข้าไปต่อ ชึบ เท่านี้ครับก็จะเรียบร้อยแล้วครับสมบูรณ์แบบแล้วกับ Alus Core Gundam ครับที่เอาพร้อมกับอาวุธประจำตัวก็คือ beam rifle นะครับซึ่งถึงตัวบอกว่าเป็น beam rifle เนี่ยแต่อานุภาพของมันครับเรียกได้ว่ารุนแรงแบบรุนแรงมากๆเลยนะยิงเป็น mega launcher เลยแถมยังสามารถยิง snipe จากระยะไกลได้อีกครับเรียกได้ว่าเป็นปืนที่เลอทรีเนี่ยยังทำไม่ได้นะครับรุนแรงจริงๆแล้วก็ตัวอาวุธครับไม่ได้มีแค่นี้มันยังมีลูกเล่นเพิ่มอีกครับนั่นก็คือ ถ้าเกิดเราถอดเกราะมันออกมานะครับชึบ ชึบแล้วจากตรงนี้นะเปลี่ยนมาใส่ตรงนี้แทน ชึบ ชึบ แบบนี้แล้วก็ part นี้นะครับมาติดที่ข้อตรงนี้แทนข้อที่2นะใส่เข้าไปชึบ แล้วก็เอามือครับสอดเข้าไปตรงนี้ฟึบ อันนี้ครับจะเป็นโหมดยิงอีกโหมดหนึ่งที่มีชื่อโหมดว่า หาแป๊บนึงนะครับชื่อว่า Blast Burst Shooting นะครับเป็นโหมดที่เป็นการชาร์จยิงแบบของ earthree Gundam เลยแต่ว่า Alus เนี่ยจะมีพลังทำลายที่รุนแรงกว่ามากนะครับแล้วก็จะเป็นการส่งพลังงานจากหุ่นเนี่ยเข้าสู่ปืนโดยตรงทำให้มีพลังทำลายที่รุนแรงมากๆนะครับ เรียกได้ว่าเป็นศัตรูที่น่ากลัวจริงๆแต่แลกมากับความเท่อันมหาศาลของเขาคนนี้นะครับ โอเค ซึ่งนี่แหละครับก็คือในส่วนของ Alus Earthree Gundam นะครับหุ่นบอสใหญ่เนอะจาก Gundam Build Driver Re:rise นะครับซึ่งถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้ครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยกันได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้เนาะแล้วก็เอาไว้พบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย